สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในวันที่เราเศร้า เจอเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตหม่นหมอง ให้เราร้องทูลกับพระเจ้านะครับ พระเจ้าจะพาเราผ่านเวลาแห่งความยากลำบากต่างๆนั้นอย่างแน่นอนนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สี่ถึงหก ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์ และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น คนทั้งหลายที่เพ่งดูพระองค์จะเบิกบาน เขาจะไม่อดสู คนยากจนคนนี้ร้องทูล และพระยาเวห์ทรงฟัง และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น พี่น้องครับ หลายครั้งที่เรามองตัวเองไม่เหมือนที่พระเจ้ามองนะครับ ขอพระเจ้าประทานความกล้าให้ใจของเราที่จะมองเห็นคุณค่าของตัวเราเองแบบที่พระเจ้าทรงมองเรา นั่นคือด้วยการชำระให้บริสุทธิ์แล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง เราเองจึงเป็นคนชอบธรรมและมีคุณค่าในสายตาของพระเจ้า หากเรารู้ว่าตัวเราเองมีค่า เราก็จะใช้ชีวิตให้มีค่าสมกับคุณค่าที่เรามีในพระเยซูคริสต์นะครับ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ พระเยซูทรงทำให้เรากลับมามีคุณค่าอีกครั้ง มีชีวิตอีกครั้ง ด้วยการสิ้นชีวิตของพระเยซูผู้ปราศจากความบาป เพื่อให้เรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอีกครั้งนะครับ จงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์เสมอ และสำหรับของขวัญที่ทรงอยู่กับเราเสมอนะครับ คือพระวิญญาณของพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่ในเรา ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบห้า ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย ต่อจากนี้ไปนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ขอให้เราพึ่งพาในการช่วยเหลือของพระเจ้า มาขอคำปรึกษาจากพระองค์นะครับ แน่นอนพระเจ้าจะไม่บังคับให้เราทำตามคำสั่งของพระองค์ แต่พระองค์จะนำเราไปข้างหน้า หากเรามอบชีวิตของเรายอมทำตามพระองค์ ขอให้เรามาเดินอยู่ด้วยกันนะครับ ในทางที่วิเศษและแสนมหัศจรรย์นี้ไปด้วยกันกับพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระองค์เอง ที่ทรงประทานพระเยซูคริสต์มาเพื่อเรา ทำให้เรากลับมีคุณค่า ทำให้เรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระองค์เจ้าข้าในวันที่เราผิดหวัง ในวันที่เราเศร้า ขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำให้หัวใจของเราจะระลึกถึงพระองค์เสมอ ว่าความรักของพระองค์ไม่เคยแยกขาดจากเรา ขอพระเจ้านำให้เราจะระลึกถึงพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงรักเราที่สุด และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่ในเรา พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์อยู่ในเรา เพียงเท่านี้ทุกอย่างเราก็จะผ่านไปได้ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีสายตาเหมือนพระองค์ ที่เราจะมองคุณค่าของตัวเองเหมือนที่พระองค์ให้คุณค่ากับเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่ชีวิตของเราจะอยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณของพระเจ้า ให้เรารู้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเรา ขอพระองค์นำให้เรารู้ว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราจะมีหัวใจแห่งการเชื่อฟัง และดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณของพระเจ้า เพื่อให้เราจะเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ วันนี้เรารู้ว่าพระองค์อยู่กับเรา ไม่ว่าจะอารมณ์ไหนก็ตาม เรายังเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์และอธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ